วันนี้พา เอฟ ซี มาดูวิธีการทำจับเหลี่ยมขอบประตู
ก่อนที่จะใส่วงกบนะ
ฝั่งนู้นเป็นกลมนะคะ เดี๋ยวเราไปถามช่างดีกว่า ความแตกต่างระหว่างเหลี่ยมกับกลม
เออ
อ่ะ มาดูเหลี่ยมก่อน
เออ
ช่างค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่
บ
เอ้ยยาเป็นไง
ะ
เอฟ ซี เพนด้าเยอะ
ช่างอธิบายวิธีการจับเหลี่ยม เอ่อ ตอนเราทำประตูเนี่ยค่ะ
ก็เหลี่ยมประตูนะครับ เราต้องจับเพื่อให้มันเป็นเหลี่ยม ให้มันมีรูปทรงสวยงามนะครับ ก็จะต้องมี ที่วัดระดับน้ำนะครับ แล้วก็ฉากสามเหลี่ยมนะครับ ก่อนที่จะใส่วงกบจริงนะครับ เราเราต้องจับให้มัน สวยงามก่อนเป็นแบบนี้นะฮะอาจจะมองไม่เห็นนะ มันก็จะได้ระดับนะครับ
อืม เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
ก็พอจับเสร็จก็รอให้มันแห้งครับ ค่อยเอาวงกบจริงมาใส่นะครับ
แสดงว่าเราทำครั้งเดียว เอ่อ ดินมันจะเป็นยังไงคะ ถ้าเราทำครั้งเดียว
ถ้าทำครั้งเดียวมันก็จะแตกก่อนฮะแตกเป็นร่องแบบนี้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ฉาบปิดรอยแตกนะครับอันนี้มันจะเป็นระเหยความชื้นนะฮะ
โอ้ อ๋อ นี่ที่ที่รอยรอยร้าวแบบเนี้ย เราต้อง
ฉาบปิด
ฉาบใหม่
อีกรอบหนึ่งครับ
อืม เดี๋ยวจะถามว่า
มัน
เอ๊ะ เอ่อ ฉาบไปแล้วทำไมรอยร้าวมีรอยร้าว เราจะทำการฉาบใหม่อีกรอบนะคะ
ใช่ฮะ
อืม
ปิดรอยร้าว
ก่อนที่เราจะใส่วงกบ
ถ้าใส่ก่อนมันจะเปื้อนนะ
เราจะ โอ้ อันนี้ยังไม่ใส่วงกบนะคะ
เห็นไหมครับมันก็จะเป็นสัน สวยงาม
อ่า ค่ะนี่คือประตูเหลี่ยมนะคะ
เป็นเหลี่ยม
เดี๋ยวคลิปหน้าเราพามาดูประตูกลมกัน